ที่ BHMS มีฝึกงาน 6 เดือนนะ ระหว่างฝึกงานก็ได้เงินด้วย มันก็ไม่ได้เชิงว่าปัญหาค่ะ เรียกว่าการปรับตัวแล้วสวิตเซอร์แลนด์มันง่าย เขาก็พูดภาษาอังกฤษกับเราได้ ถ้าในแง่นั้นก็ไม่ต้องกังวลเลย เราเป็นคนไทยค่ะ คนไทยต้องกินของอร่อยค่ะ ราคาก็คืออย่าคิดเป็นเงินไทยดีกว่า สวัสดีค่ะ ชื่อออมสินนะคะ จบมาจากสถาบันเทคโนโลยีไทยญี่ปุ่นค่ะ หลักสูตรบริหารธุรกิจระหว่างประเทศค่ะ ตอนนี้กำลังศึกษา MSc Global Business อยู่ที่ BHMS Switzerland ค่ะ ตอนแรกคือหนูหาปอโทค่ะแล้วด้วยความที่หนูประสบการณ์ทำงานน้อยค่ะอยากได้ที่ที่แบบว่ามีฝึกงานด้วยแล้วพอดีว่าเลื่อนมาเจอหาข้อมูลในเน็ตที่ BHMS มีฝึกงาน 6 เดือนนะระหว่างฝึกงานก็ได้เงินด้วยก็เลยสนใจค่ะ เพราะว่าอย่างปอตรีค่ะหนูก็จบธุรกิจระหว่างประเทศมาอยู่แล้วค่ะมันก็ต่อยอดได้ด้วยค่ะที่บ้านก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกก็เลยคิดว่าช่วยที่บ้านได้ด้วยค่ะ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเรียน 6 เดือนแล้วก็ฝึกงานอีก 6 เดือนคือตอนแรกที่มามันก็ไม่ได้เชิงว่าปัญหาค่ะแต่เรียกว่าการปรับตัวเลยเพราะว่าในห้องก็ด้วยความเป็นปอโทค่ะคลาสหนึ่งก็จะ 13 คนอย่างของ global ก็จะแค่ 6 คนทั้งห้องก็คือจะรู้จักกันคุยกันได้หมดก็คือแบบมันหลายเชื้อชาติมากค่ะอย่างที่มีในคลาสของหนูก็จะมีหนูเป็นคนไทยแล้วก็มีคนจีนคนเวียดนามอินโดอินเดียคนเคนยาก็มีค่ะแล้วก็มาจากกรีกแล้วก็อีกคนนึงเขามาจากหมู่เกาะเคแมนค่ะเคแมนไอแลนด์ก็คือหลากหลายมากค่ะ แล้วก็จะมีคนที่เขาแบบพูดอังกฤษแบบโอ้โหตั้งแต่เกิดเลยเป็นภาษาเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดแบบเร็วพูดฟังยากแรกๆก็คือจะปรับตัวกับแบบว่าสำเนียงกับแบบสไตล์การเรียนการใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์มันง่ายเพราะว่าต่อให้ส่วนใหญ่เขาจะพูดภาษาเยอรมันนะคะแต่ว่าทุกคนไม่มันก็ไม่เชิงทุกคนแต่ว่าร้านค้าค่ะคือเขาก็พูดภาษาอังกฤษกับเราได้ถ้าในแง่นั้นก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ อย่างที่รู้กันสวิตเซอร์แลนด์คือแพงมากๆๆแต่ว่าถ้าในแง่ของการเดินทางก็คือเขาจะมีระบบขนส่งสาธารณะของเขาค่ะอันนี้ก็คือสะดวกมากเขาจะมีแอปพลิเคชันของเขาค่ะคือเราก็สามารถแบบ book ตั๋วทำทุกอย่างนู่นนี่นั่นได้เลยแต่ก็อย่างที่ทราบราคาก็คืออย่าคิดเป็นเงินไทยดีกว่า อย่างตัวหนูต้องบอกว่าหนูใช้ค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าอย่างที่โรงเรียนค่ะที่โรงเรียนคือว่าค่าอาหารก็รวมอยู่ในค่าเทอมอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราเป็นคนไทยค่ะคนไทยต้องกินของอร่อยค่ะดังนั้นร้านอาหารไทยจะได้เงินจากเราค่อนข้างเยอะค่ะ ถ้าแบบว่าส่วนใหญ่ตีไปเลยเมนูหนึ่งประมาณ30ฟรังก์ถ้าจานเดียวก็จะประมาณ30ฟรังก์เขาก็จะมีเป็นแบบว่า portion ข้าวกับข้าวแล้วเราก็จะได้ข้าวมาด้วยค่ะอิ่มค่ะใหญ่ค่ะเป็น portion ใหญ่เลยค่ะ แก้วละ10ฟรังก์ค่ะ ประมาณ400ค่ะ ก็ไม่ทุกมื้อค่ะทำทานด้วยก็มีค่ะก็แล้วแต่โอกาสค่ะ อย่างที่โรงเรียนค่ะก็คือถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีข้าวเช้ากลางวันเย็นเลยค่ะแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็น brunch กับดินเนอร์ก็ส่วนไหนก็คือก็จะได้ save เงินด้วยอย่างเงี้ย ความจริงเดินไปจากโรงเรียนตรงนี้ค่ะประมาณสัก5 นาทีก็ถึงค่ะมีทุกอย่างเลยค่ะคือแบบของไทยก็คือแบบ ด้วยความหนูทำไม่ค่อยเก่งก็เอาเท่าที่ได้ค่ะทำเท่าที่ได้ อย่างของที่ BHMS อะค่ะด้วยความที่ 6 เดือนเรียนเวลาสั้นมากดังนั้นก็จะเรียนทุกวันค่ะจันทร์ถึงศุกร์คือด้วยความที่เป็นตัวของคอร์สเรียนเองส่วนตัวหนูว่าทุกอย่างก็คือครอบคลุมค่ะอย่างตัวหนูก็จะทั้ง Marketing HR Finance Ethics จริยธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบจะเรียนครอบคลุมหมดเลยอาจารย์ทุกท่านก็คือเรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็ใจดีแบบใจดีมากค่ะเขาจะมีเหมือนอาจารย์ท่านหนึ่งที่จะเป็นเหมือน dean ของโปรแกรมอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถไปคุยกับเขาได้ทุกเรื่องค่ะไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็คือปรึกษาได้ตลอดค่ะ อย่างที่ทราบๆค่ะคือสวิตเซอร์แลนด์เขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยของเขาอยู่แล้วค่ะที่หนูอยู่มาก็ยังไม่ได้เจออะไรค่ะก็นักท่องเที่ยวก็จะถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะเมืองนี้ต่อให้ปลอดภัยยังไงแต่เราก็ต้องระวังตัวเองด้วยค่ะ หนูยังไม่เคยค่ะถ้าส่วนตัวหนูยังไม่เคยค่ะ แต่ว่าถ้าแบบจะแบบ save ค่าใช้จ่ายเลยก็คือค่าห้องพักค่าอาหารทุกอย่างก็คือรวมกับค่าเทอมไปแล้วค่ะที่เราต้องจ่ายเพิ่มก็จะมีแค่ค่าใช้จ่ายส่วนตัวอย่างเช่นพวกอินเทอร์เน็ตค่าซักรีดอย่างค่าอินเทอร์เน็ตก็จะอยู่ที่39ฟรังก์ค่าซักรีดก็30ต่อเดือนประมาณเนี้ยค่ะถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายอื่นนอกจากนี้เลยก็เดือนนึงก็ประมาณ100ฟรังก์ก็ได้อยู่ค่ะ ไม่ค่ะคือมันเหมือนเราซื้อบัตรนะคะเราซื้อเป็นแบบ laundry card ค่ะ
ไปเติมเอา
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วแต่เราเลย ที่นี่เขาใช้ภาษาเยอรมันเป็นหลักค่ะแต่ว่าคอร์สเรียนของโรงเรียนเขาก็มีสอนภาษาเยอรมันด้วยค่ะก็ถ้าเกิดว่าได้ภาษาเยอรมันมามันก็จะถือว่าเป็นประโยชน์ต่อเราได้เปรียบต่อเราเพราะว่าถ้าเป็นในแง่ของ internship อะค่ะถ้าเกิดว่าเราสามารถได้ภาษาเยอรมันในสามารถที่สื่อสารได้อันนี้เราก็จะมีโอกาสได้ทำงานฝึกงานในที่ที่เขาอาจจะต้องการภาษาเยอรมันมากกว่าอาจจะเป็นที่ที่แบบได้ดีมากกว่าค่ะ หนูก็บอกว่าประทับใจมากค่ะเพราะว่าหนูก็ใช้ตั้งแต่ที่ไปออสเตรเลียปรับภาษาก็ใช้พี่ๆจาก Smart Globe เนี่ยค่ะช่วยพี่เดียช่วยด้วยค่ะแล้วก็มาที่นี่มาเรียนป.โทก็พี่เดียอีกค่ะ <laughs> น้องชายก็เรียนป.ตรีอยู่ที่ออสเตรเลียก็ใช้พี่ๆจาก Smart Globe ค่ะคือพี่ๆคือ nice บริการดีมากคือแบบว่าพี่เดียคะพี่เดียก็ส่งมาเลยค่ะ แบบเดียวใช้เวลาทุกอย่างถือว่ารวดเร็วแล้วก็ประทับใจมากค่ะ